จะรีบไปไหนเหรอ ถ้ารอบนี้ไม่จ่ายอ่ะ ก็อยู่หวังเลย ว่าจะได้ทำมาหากินอย่างสงบ
คือหนูหาเงินไม่ทันค่ะ
หาเงินไม่ทันงั้นเหรอ งั้นกูจะเอารถคันนี้ไป
พี่ หนูขอร้องนะอย่าเอารถหนูไปเลยนะ
เฮ้ย ดึงไปเลย
พี่ พี่เดี๋ยวก่อน พี่ เดี๋ยว
บาส ปกติพวกนายก็ทำแบบนี้เหรอ
ก็เออดิ เดี๋ยวก็ชินไปเองอ่ะ
แต่ผมว่ามันมันไม่ถูกต้องนะ ไปยึดรถเขามาแบบเนี้ยเขาจะทำมาหากินยังไง
สงสารเขา แล้วใครจะสงสารเรา ไม่รู้อ่ะ มันคืองาน ถ้าจะโทษอ่ะ ก็ไปโทษเจ้านายเรานู่น
เรื่องแค่นี้เองยังทำไม่ได้ แล้วต่อไปเองจะทำอะไรได้ อาชีพเนี้ยต้องโหด ต้องเร็ว ต้องเนียน ถ้ามัวแต่ให้โอกาสสงสารคนอื่นแบบเนี้ย เราจะเอาเงินที่ไหนมาใช้
แต่เราไปยึดรถเขาแบบเนี้ยเขาจะทำมาหากินยังไงครับ
นั่นมันเรื่องของเขา เองเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะ ไป ถ้างานนี้ไม่สำเร็จ เงินเดือนเงินประกันของเอง อย่าหวังว่าจะได้แล้วกัน
มึงจะไปกลัวอะไร งานสบาย เงินก็ดี แค่นี้ทำไม่ได้อะผมว่าพี่โง่ละ
สบายเงินดี แต่ทำแล้วรู้สึกไม่สบายใจเลยอ่ะวันๆเหมือนทำแต่บาปอ่ะ
โอ้ ทำตัวเป็นพระเอกไม่ได้อะถ้ามีปัญญาก็ลาออกไปดิ จะมาพูดนู่นพูดนี่ไปทำไม
ใครจะทำก็ทำผมไม่ทำแล้วเว้ย
เอ้าแล้วนี่จะเอารถไปไหนอ่ะ
คันเนี้ยเคสผมผมจะไปคืนเขา เกิดอะไรขึ้นอ่ะผมรับผิดชอบเอง
เฮ้ย
รออะไรรีบไปบอกไงดี อะไร
ปิดตาข้างหนึ่งไง จริงๆผมก็ไม่อยากทำหรอกแต่ผมไม่มีที่ไปเฉย
งั้นเราก็เหยียบเรื่องนี้ไว้แล้วกันถ้านายถามหารถอ่ะก็บอกไปว่าไม่รู้
ผู้หญิงตัวแค่เนี้ยจะทำงานไหวเหรอ
งานหนักแค่ไหน หนูก็ทำไหวค่ะ พี่ให้หนูทำเถอะนะคะ
งั้นพรุ่งนี้ลองมาทำงานดูแล้วกัน
คุณ ระวัง คุณเป็นไรไหมคะ ทำไมเดินไม่ระวังเลย
ผมไม่เป็นไร ขอบคุณมากนะ
ต่อไปเดินระวังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ดื่มน้ำก่อน
นี่ สรุปคุณเป็นใครอ่ะ มาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ ไม่กลัวหัวหน้าว่าหรอ
คือผมตั้งใจมาขอบคุณที่คุณช่วยผมไว้เมื่อวานครับ
อ๋อ งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ
เย็นนี้ให้ผมไปส่งคุณนะครับ
ขอบคุณนะ ถ้าเราไม่ช่วยเขาไว้วันนั้นน่ะ เขาคงไม่มาส่งเราหรอก ตื่นได้แล้ว
เข้าใจเข้าใจ แต่น้องฉันคนเนี้ยฉันรับรองนะว่าถ้าสาวๆได้เจออะยังไงก็หลงค่ะ
พี่
นนท์นี่แกก็ไม่เด็กแล้วนะมัวแต่ทำงานแบบเนี้ยมันไม่ได้ละพี่ให้ป้าปาวานอ่ะเขาช่วยนัดโอปอให้ใหม่แล้วนะ
พี่ ผมว่าเรื่องเนี้ย พี่ไม่ต้องมาเหนื่อยแทนผมแล้ว
หรือว่าแกจะเจอคนที่ใช่แล้วอะ
ถ้าพี่รีบขนาดเนี้ยพรุ่งนี้ผมพาพี่ไปดูตัวเขาเลย
ถ้างั้นอ่ะพรุ่งนี้แกก็พาฉันไปดูตัวเลย เนี่ยฉันอยากจะอุ้มหลานใจแทบขาดแล้วเนี่ย
ใจเย็นๆสิคุณพี่ ผมยังไม่ได้ลองคบกับเขาเลยนะครับ
นนท์
นนท์
น้ำมนต์ เนี่ยพี่สาวผมพี่เหมย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ สวย สง่า งาม ไหนนนท์ลองมายืนคู่กันสิ
พี่
เยี่ยม จะดูบ้านๆไปหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็สวยละ แล้วผู้ใหญ่น้องล่ะ ที่อยากจะให้คบกับ <laughs> ไม่ใช่ อยากจะให้แต่งงานกับนนท์น้องพี่อ่ะ
คือหนูไม่มีพี่น้องค่ะ พ่อกับแม่ ก็จากไปหมดแล้วค่ะ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันละ
พี่ไม่เร็วไปเหรอครับ
ไม่เร็วหรอก กำลังดีเลย
รถของฉัน
ผมเอารถมาคืนคุณ คุณก็รีบทำมาหากินและหาตังค์ไปคืนเขาด้วย
เดี๋ยว อย่าเพิ่งไป หมายความว่ายังไง เอาเงินไปคืนใครนะ
คือหนูติดเงินเสี่ยแจ๊บอยู่สองหมื่นบาทค่ะ
สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทก็เลยให้ลูกน้องมาเอารถไปเลยเหรอ
คือผมเพิ่งทวงหนี้ครั้งแรกอ่ะ นี่ผมก็สงสารน้องผู้หญิงเขา ก็เลยแอบเอารถมาคืนให้ ให้เขาทำมาหากินก่อน
แล้วนายทำแบบเนี้ยนายไม่กลัวเขาหรือไง
ผมไม่กลัวหรอก งานสกปรกแบบเนี้ย ผมไม่ทำแล้ว
ดี ถ้าอย่างนั้นอ่ะนายกลับไปชวนเพื่อนของนายลาออกให้หมดเลยนะ
เขาลาออกแล้วเขาจะทำอะไรกินอ่ะ
ก็มาทำงานกับฉันไง
คุณเหมยครับ
พวกนายพร้อมใช่ไหม วันนี้ฉันจะมาจัดการแจ๊บ
คุณเหมย
เงินที่คุณติดฉันไว้อะฉันเปลี่ยนใจละ ฉันจะมาเอาตอนนี้
แต่ตอนนี้ผมยังไม่มีนะครับ
ไม่มีงั้นเหรอ คุณให้ลูกน้องคุณไปเอารถของผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ซึ่งเขาเอาไว้ใช้ทำมาหากิน แล้วเจ้าอื่นๆที่คุณปล่อยกู้อ่ะคุณทำอะไรเขาไปบ้าง วันเนี้ย ฉันจะให้คุณรู้ซะบ้าง ว่าคนที่โดนอ่ะมันรู้สึกยังไง ต่อไปที่เนี่ยมันเป็นของฉันละ แต่ฉันประเมินแล้วนะ ว่าทั้งหมดของที่นี่อ่ะ มันยังไม่พอหนี้ที่คุณติดฉันเลย เอามันออกไป
เฮ้ยคุณเหมยคุณเหมย
คุณเหวยนั่งตรงนี้ก็เหมาะสมดีนะครับ
บาสทุกอย่างไม่แน่นอนเสมอไปหรอก มีขึ้นก็ต้องมีลง เราทำงานแลกเงิน แต่เราต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น จำไว้นะ ทุกอย่างมีทางออกเสมอ ขอแค่เรานั่งลงคุยกัน